คุรุค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อเพ็ญศรีมงคลชาติไทย อายุ 61 ปี อยู่สัตหีบชลบุรีค่ะ คือเหตุที่ได้เข้ามารู้จักกับแพทย์วิถีธรรมค่ะ คือเรื่องสุขภาพค่ะ เห็นตัวความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดคือ ตัวเองเป็นโรคหลายโรคค่ะ 1 ไขมันสูง 2 ไวรัสบี 3 เป็นซีสต์ที่เต้านมค่ะ แล้วก็ได้นำศาสตร์ของท่านอาจารย์มารักษายา 9 เม็ดค่ะ จากที่เห็นได้ชัดคือไขมันสูง ไขมันในเลือดสูงนี่ลดได้เร็วมาก แล้วต่อมาก็เป็นซีสต์ที่เต้านมก็ค่อยๆลดใช้เวลาประมาณสักปีกว่าร่วม2 ปีค่ะ ก็ไปตรวจแล้วก็ ไม่พบแล้วค่ะ ที่ความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัด ก็คือต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ค่ะ ที่ได้ ให้ได้เรียนรู้ศาสตร์ของท่านอาจารย์ แล้วได้นำมาใช้กับชีวิตของตัวเอง โดยปัจจุบันนี้ก็ พวกเป็นไม่สบายเล็กๆน้อยๆก็ไม่เคยไปหาหมอเลยค่ะ นอกจากว่าหมอนัดตรวจแบบคนผู้สูงอายุให้ไปตรวจ 6 เดือนหรือ 3 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปีหนึ่งค่ะ แต่ก็ปกติค่ะ ขอบคุณค่ะ ท่านอาจารย์ค่ะ
อ้าวท่านใด จะ แสดงความเห็นหรือซักถามไหม อ้าวท่านใดเห็นควรให้ผ่าน
ค่ะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
สาธุแต่นั้น ไปเลยไปพร้อมกันเลย สาธุ
กราบ